มาเที่ยวทะเลค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้เนาะค่ะ มาเที่ยวหาดนางรำนางรองนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีนักท่องเที่ยวหลายเนาะค่ะมื้อนี้
พาเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะมาเที่ยวหาด นางรำอีกแล้วเนาะค่ะ มารีวิวบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยว ที่สวยงามแล้วกับเพื่อนๆแล้วก็วิว ทะเลธรรมชาติสวยๆเนาะค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เนาะค่ะคือหาดนางรำจังหวัดระยองนะคะเพื่อนๆหาดนางรำก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเนาะค่ะเพื่อนๆที่สวยงามเนาะค่ะ ทะเลสวยแล้วก็น่ามาเที่ยวเนาะค่ะเพื่อนๆมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนเห็น บรรยากาศของทะเลสวยๆเนาะค่ะ สำหรับเพจบ้านของมาดามบุญแฟนเพจเนาะค่ะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือเรือเนาะค่ะที่กำลังสิพา นักท่องเที่ยว เล่นบานาน่าโบ๊ทอยู่นะคะเพื่อนๆ ได้มีโอกาสเนาะค่ะมา รีวิวบรรยากาศดีๆให้เพื่อนๆทุกคนเห็น ความสวยงามของทะเล บ้านเฮาเนาะค่ะ ผู้ใดมีแผนอยากมาเที่ยวทะเลได้กับเพื่อนๆ มาได้เลยเนาะค่ะเพื่อนๆช่วงนี้เพราะว่าทะเลกำลังสวยทุกทีแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้มารีวิวบรรยากาศของ หาดนางรำนางรอง จังหวัดระยองเนาะค่ะให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นความสวยงาม